โพเอาแครอทมาฝากอยากให้ครูได้กิน <laughs> ให้คุณได้กินเนาะ แครอทมีวิตามิน200เอาส้มแมนดารินที่คั้นแล้วไปแช่ตู้เย็นเข้าใจปะ ล้างหน้าให้ดูดีไหม อะไรวะ แต่งตัวมาก <laughs> ยินแปะมาไปไหนปะ <laughs> ไปดื่มเราดิ เดี๋ยวปะ ถ้าหากรักนี้ <laughs> ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วฉันจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจหากใคร เขา รู้ ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครมาบอกหรือว่าให้เขาเดาเอง หรอ ดูหน้าฉันดิแก ผ่านฝันไม่ผ่านฝันทาครีมไม่ได้เลยไว้ถ้าสะอาดนะ ให้ดูสักหน่อย อยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครมาบอกฉันว่าฉันจะตัดมันไปออกกำลังกายแกว่าดีปะ